เป็นมา10 ปีภูมิแพ้แพ้อะไรครับ
แพ้อากาศเริ่มแรกก่อนที่จะเป็นโรค SLE นะคะ
เริ่มเป็นภูมิแพ้ก่อน
เริ่มแรกเลยเขา แรกๆเนี่ยเป็นไข้เลือดออก
อ่าฮะ
เป็นไข้เลือดออกกระทั่งว่าคุณหมอว่าถ้ามาไม่ทัน ภายในกี่ชั่วโมงเนี่ยคือเราต้องตาย
อันนั้นตั้งแต่เล็กหรือว่าตอนโตแล้ว
ไม่เป็นตอนอายุ26อายุ 26 ปีโตแล้วไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิด
อ๋อตอนโตแล้ว อ่า อ่าฮะ
หลังจากนั้นรักษาไข้เลือดออกเสร็จปุ๊บกลับบ้านอาการเราไม่ดีขึ้น
อืม
มันยังลุมๆอยู่ในตัว ก็กลับมาหาคุณหมอตรวจก็ไม่เจออะไร คุณหมอก็ให้ยาไปทานต่อเนื่องเรื่อยๆเข้ามา
อืม
ก็ เริ่มปวดข้อ เริ่มผิดปกติในตัวเองละ
อ่า อืม
ปวดเมื่อย ปวดตามร่างกาย
อืม
แขนขาอ่อนแรงเดินแล้วรู้สึกเหนื่อยเร็วขึ้น
อืม
หายใจติดขัดเริ่มมาเป็น สเต็ปออกมาเรื่อยๆนะคะ
เออ
นะ
เหมือนยังรักษาไม่สุดสำหรับไข้เลือดออก
ค่ะ เพราะปกติคนนี้รักษาไข้แล้วออกจากโรงพยาบาลก็จะสดชื่นใช่ไหมคะแต่กระปี้กระเป๋าคือหาย
อ่าฮะ มันก็ไม่ทุกคนหรอกมั้ง
แต่ของนี่คือมันยังลุมๆอยู่มันยัง คือยังเป็นอยู่ปวดหัวปวดไข้ตัวร้อน
ก็เป็นมาตลอดหลังจากออกจากโรงพยาบาล
เป็นมาตลอดค่ะ ก็ไม่รู้สาเหตุ
ไม่รู้สาเหตุแล้วภูมิแพ้
ภูมิแพ้ก็จะเป็นเรื่องของหวัด
ก็จะเป็นบ่อย
เป็นบ่อยมากเจอแดดเจอฝนเจอหน้าหนาวนี่เป็น น้ำมูกออกมาเยอะเลย
แสดงว่าหลังจากเป็นไข้เลือดออกรักษามาโดยตลอดก็ยังมีอาการ เหมือนเป็นไข้ตลอด
ค่ะ
เป็นมาถึงอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นเริ่มรู้ตัวก็ประมาณ3 เดือนเริ่มหาหมอละเริ่มตอนนั้นก็แค่หาคลินิกหรือหาโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยจนกระทั่ง6
อืม
เดือนนะ
อืม
6 เดือนคุณหมอว่าคุณมีอาการแพ้ภูมิตัวเองละ
อ๋อเข้ากลุ่มเสี่ยง
ค่ะ ถูกละ
บอกเลยไหมฮะว่าเป็น SLE
บอกเลย ว่ายาที่ให้มาคือยาที่ SLE คือคนที่เป็น SLE ทาน
เอ๊ะ อาจารย์ครับ คนเป็น SLE นี่มีเป็นเฉพาะจุดไหมฮะหรือว่าเป็นเวลาเป็นแล้วคือมันทั้งตัว
มันก็แล้วแต่คนนะคะ อาการเริ่มก็เหมือนที่น้องเขาบอกตั้งแต่ตอนแรกอะ่ะมีอาการไข้รุมๆปวดเมื่อยตามตัวปวดข้ออะไรพวกเนี้ยนะคะ
อืม
ตอนแรกที่ตรวจอาจจะยังไม่เจออะไรเพราะมันเพิ่งเริ่มนะคะมันยังหา marker อะไรยังไม่ได้ขึ้นสูงอะไร
อืม
นะ
เป็นที่คุณหมอบอกไหมครับว่าเป็นที่ไหน
ไม่บอกคือตรวจเลือดมีการอักเสบของเลือดเกล็ดเลือดต่ำ
ก็อาจจะเป็นที่เลือด
ก็อันนี้ก็เป็นที่ระบบเลือด
เป็นระบบเลือดใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นก็ขาบวมข้อเท้าบวมทำงานยืนนานๆไม่ได้บวมออกมาเลย
อืม
ค่ะแล้วก็ปวดตามข้อคุณหมอก็ตรวจสาเหตุรูมาตอยด์เกาต์ก็ไม่มีคือไม่มีเลย
รู้ไหมว่ารุนแรงโรคนี้
ตอนแรกไม่รู้
อืม
จนคุณหมออธิบายให้ฟังว่าโรคนี้รักษาไม่หายนะ
อ่าฮะ
จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลย
คือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคืออยู่ในการดูแลของคุณหมอต้องทานยาสม่ำเสมอ ต้องมาหาหมอทุก2 เดือนที่คุณหมอนัด
อาจารย์ครับ อยู่มา26ปีทำไมถึงเพิ่งมาแพ้ภูมิตัวเองฮะ
อ๋ออันนี้มันก็แล้วแต่ว่ามันจะโผล่ออกมาเมื่อไหร่
ก็ไม่มีสาเหตุ
ก็ไม่มีสาเหตุ
ไม่มีวันเดือนปีกำหนดไว้
เพราะว่าสาเหตุเนี่ยอย่าง SLE เนี่ยเราบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากกรรมพันธุ์แต่บางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นลูกก็ยังเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งสาเหตุจริงๆไม่ทราบ
อืม
ถ้าจะให้เดาก็คือว่าเซลล์มันอาจจะ กลายพันธุ์ เพราะว่าเราเจอมลภาวะมลพิษอะไรตางๆ
อ๋อ่ อือหือ
มันกลายพันธุ์ได้หลายอย่างอาจจะไปเป็นมะเร็งหรืออาจจะไปอะไรก็ได้ทำให้ยีนของเราเนี่ยมันกลายพันธุ์ไปแล้วมันก็กลายเป็นโรคขึ้นมา
วิธีควบคุมและรักษา
สำหรับ SLE นี่จริงๆปัจจุบันนี่ถ้าได้รับการดูแลรักษาดูแลตัวเองให้ดีเราถือว่าไม่ใช่โรคที่อันตรายละ
อืม
สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้แต่ต้องควบคุมอาการคือปัจจุบันเราก็มียาที่สามารถควบคุมอาการให้อยู่อย่างปกติได้นะฮะ
ครับ อ่ะผมพูดก็คือกดภูมิ ใช้กดภูมิไหมฮะ
ใช้กดภูมิค่ะแต่ว่า
อืม
ยากดภูมิบางตัวเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เราต้องเสี่ยงต่อ การติดเชื้อมากนัก
อืม
นะฮะ
อืม
สมัยแต่ก่อนอาจจะมีเฉพาะสเตียรอยด์
ครับ
แต่ปัจจุบันเราก็จะมียากดภูมิที่ ดีขึ้นมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะฮะถ้าเราดูแลตัวเองดีๆนะฮะ
อืม อืม ครับ
ก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยนะฮะ
ซึ่งตลอดมาก็ทานยาอย่างที่บอก
ทานยาเพนิซิลลินวันละ6 เม็ด
อ่าฮะทานมาตลอด
ทานมาตลอด
10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วก็จะมีเริ่มแรกก็ยาไม่เยอะหรอกนะคะไม่กี่ตัวเองยากดภูมิยาแบบเพนิซิลลินตอนหลังมายากระเพาะยาความดัน เยอะมากเลย
ตามมาหมดเลย
ยามาหมดเลยก็เวลาไปหาหมอคุณหมอนัด2 เดือนนี่จะหิ้วถุงยามา2 ถุงแบบใหญ่มาก
โอ้
ตลอดชีวิต
แล้ว อะไรทำให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ามันมีของบางอย่างที่จะช่วยได้
คือ คุณหมอที่รักษาตัวนิดเองนะคะ
อืม
เคยอธิบายให้ฟังแล้วเคยเขียนเป็น หนังสือให้ดูว่าคุณไปหาหนังสือมาอ่านนะ ถ้ามันประมาณว่าถ้าความตายอาจมาเยือนถ้าคุณไม่รู้จักอาหารเสริม คุณบอกว่าให้คุณไปหามาอ่านดูนะ
อืมคุณหมอแนะนำให้หาอาหารเสริม
อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอแนะนำ สำหรับนิดนะคุณหมอแนะนำเลย
ท่านบอกไหมครับว่าเป็นอาหารเสริมอะไร
ไม่ได้บอก
ให้ไปอ่านหนังสือเล่มเนี้ยมาอ่าน
ให้มาศึกษา ใช่ค่ะให้
อ่าฮะ
มาศึกษาดูนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวไหน
ครับ อืม
ก็พยายามหาอยู่ก็ไม่เจอ <laughs> เพราะว่าเราต้องทำงาน
อ๋อหาเล่มนั้นไม่เจอ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า
จนกระทั่งมาพี่เขาแนะนำคือคุณพงษ์นฤทธิ์
อืม
ซึ่งพี่เขาเห็นตัวนี้อยู่บีมอยู่
ครับ
ก็ลองมาแนะนำเราดูก็มาศึกษาดูค่ะก็เอาไปทาน เดือนแรกที่ทานบีมคู่สีชมพูค่ะ
สี สีชมพูนะฮะสีชมพู
ค่ะ เดือนแรกที่ทานแต่ทานคู่กับยาหมอนะคะสองตัวนี้เนี่ยทานคู่กับยาหมอเลยก็
อืมอืมอืมเพราะไม่เอาละกลัว
<laughs> ทาน2แคปซูลเช้าแล้วก็2แคปซูลเย็น น้ำมังคุดครึ่งซอง
สองเช้า สองเย็น
ค่ะน้ำมังคุดครึ่ง
น้ำมังคุดทานตอนไหนฮะน้ำมังคุด
น้ำคุดทานตอนเช้าเลย
ทานตอนเช้าเลยนะฮะพร้อมกับแคปซูล 2เม็ด
ค่ะ แคปซูล 2เม็ด
แล้วก็ก่อนนอน
2 เม็ด
สองเม็ด
ค่ะก็เป็น4ต่อวัน
อ่าฮะ
ทานได้เดือนหนึ่ง
อืม
ทานคู่กันได้เดือนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเรากระปรี้กระเป๋ามากขึ้น ดูแบบไม่หงุดหงิด
มีเรี่ยวมีแรง
มีเรี่ยวมีแรงทานข้าวได้เยอะเมื่อก่อนเป็นคนเบื่ออาหารดูไม่ค่อยไม่ชอบทาน
ก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลง
เห็น
ในตัวเอง
ค่ะ ก็ทานไป2 เดือนเนี่ยเพื่อนเริ่มทักแล้วว่านิดทำงานได้แล้วไม่ปวดแล้วหรอ
อืม
ไม่ได้ไปหาหมอแล้วไม่ได้หยุดนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ๋อเราก็ลืมนึกดูตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นงั้นจริงๆเขาทักเพราะว่าทำงาน
อืมฮึอืมฮึ คือคนรอบข้างอะบอก เพราะเขาเห็น
4-5 วันเริ่มไปหาหมออีกละเริ่ม ไม่ได้แล้วขาบวมขึ้นมาเพื่อนก็จะพยุงออกไปหาหมอ
อืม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  ครับ
อันนี้คือชัดเจนค่ะ
สีชมพูเข้าไปทำอะไรในร่างกายกับ SLE ครับอาจารย์พิเชษฐ์ เพราะฟังดูโรคนี้น่าจะเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตหลายๆคนมาแล้วนะฮะ
ครับคือท่านที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ก็คงจะแปลกใจถ้าบอกว่าต้นเหตุมันก็เหมือนกับไอ้โรคข้อเข่าเสื่อมนั่นแหละ นะ
<laughs>
ประหลาดใจไหม ก็เม็ดเลือดขาวตัวเดียวกันน่ะไอสารที่ตัวเดียวกันน่ะที่มันหลั่งเยอะไปอ่ะแล้วทำให้เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเอง
เออ เออ อือฮึ
เป็น autoimmune disease นะซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็น autoimmune ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะ SLE เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นพี่เบิ้มของ autoimmune พี่เบิ้มของโรคแพ้ภูมิ
แพ้ภูมิ
ข้อเข่าที่บอกว่าเราดูว่าฉมังมากมันเป็นเมื่อเปรียบเทียบกับ
อืม
SLE เนี่ย มันเด็กๆน้องเล็กน้องเล็กนะครับเพราะฉะนั้นต้นตอมันเกิดขึ้นจากเหตุเดียวกัน
น้องเล็ก เออ ครับ
คือสาร3ตัวเนี้ย TNF alpha interleukin 6 interleukin 17เยอะไป เยอะไปมันก็โจมตีตัวเราเอง ก็เราก็เกิด
ก็เหมือนกับ ภูมิของเราทำลายตัวเราเอง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไปลดมันลงมานะฮะลดลงมาในปริมาณที่เหมาะสมอย่าลดลงไปจนกระทั่งมันแบนติดดินนะ
ครับ อืม
ถ้าลดลงไปมากๆก็จะมีปัญหาอีกคราวนี้เราจะติดเชื้อง่ายเลย นะครับ
ก็คล้ายๆกับการออกฤทธิ์ของยา
สเตียรอยด์ ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสเตียรอยด์ใช้แล้วฉมังก็เพราะว่ามันลด การแพ้ภูมิตัวเองอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับแล้วเราก็ อาการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอย่างที่คุณเนชนกเป็นก็ติดเชื้อเป็นอะไรอย่างอื่นเสริมขึ้นมา
อืมอืมอืม
นั่นก็คือผลข้างเคียงจากการกินสเตียรอยด์นั่นเอง
อ่าฮะ
นะครับ ทีนี้คราวนี้แคปซูลของเราทำอะไรนะอย่างเช่นที่เราอธิบายไปว่า ถ้าคนที่ปกติ
ครับ
นะครับคนมาสร้างของเราอยู่แค่นี้ถ้าคนที่กินแคปซูลสีชมพูของเรา4 เม็ดต่อวันมันก็สร้างแค่นี้เอง เพราะฉะนั้น คนที่สร้างมากอยู่แล้วมากเกินไปอยู่แล้วเมื่อกินสีชมพูมันก็จะต้องลดมาแน่นอน
อืม ครับ
นะครับอาการแพ้ภูมิก็จะลดลง นะก็จะลดลงเราก็จะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งสมดุลนะครับแล้วถ้าหากว่าเรามีการใช้น้ำมังคุดร่วมด้วย น้ำมังคุดมันก็ลดนะฮะทั้ง3ตัวจะถูกลดด้วยน้ำมังคุดหมดเลย
อืม ครับ
นะครับตั้งแต่ TH1
หนึ่ง
ซึ่งจะมี TNF alpha อยู่ก็จะลดลงมา
ครับ
TH2 ซึ่งมี interleukin 6 อยู่
ครับ
ลดลงมาเยอะมากแล้ว interleukin 17 ก็ลดลงมาครึ่งหนึ่ง มันการใช้น้ำมังคุดกับแคปซูลสีชมพูมันร่วมด้วยช่วยกันอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาการ
อืม
SLE ก็จะหายไปก็จะดีขึ้น
ค่อยๆดีขึ้น
ก็จะค่อยๆดีขึ้น
อ่าฮะ
จริงๆผมมีเพื่อน ที่อยู่ในอเมริกาเขาเป็น SLE มาหลายสิบปี
ครับ
นะฮะแล้วใช้ก็ทรมานมากวันหนึ่งก็มาเที่ยว ไปเยี่ยมผมที่เชียงใหม่ นะฮะแล้วก็พูดอาการให้ฟังบังเอิญมีหมออวรณีซึ่งนั่งอยู่ในนั้นด้วยก็เลยแนะนำบอกว่าทำไมไม่คุยกับพิเชษฐ์ผมก็เลยให้เขาใช้นะครับแล้วก็ใช้อยู่ก็ สูตรอย่างที่ว่าเนี่ยใช้ไปได้ไม่กี่เดือนนะฮะเขาก็เริ่มหยุดยา SLE ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งยาทั้งตัวที่อาจารย์นำไพรู้จักดีเดี๋ยวอาจารย์นำไพช่วยเสริมนิดนึงจะพูดถึงคุณอัญชลีเดวิสนะ
ยาที่หมอให้นั้นก็เป็นยากดภูมิอะฮะชื่อ
ครับ
ไฮดรอกซีคลอโรควีนจริงๆเป็นยารักษามาลาเรียแต่มันสามารถกดภูมิได้
อืม
งั้นพวกนี้เขาก็สามารถเอามาใช้ใน SLE ได้ค่ะ
เพื่อนที่อยู่ที่อเมริกานะครับที่เขาใช้แล้วก็อาการก็ดีขึ้นหยุดยาทั้งหมดนะ
ครับ อืม
แล้วเขาก็หยุดผลิตภัณฑ์ของเราหยุดสีชมพูด้วยปรากฏว่าหยุดไม่ถึงปี
อืม
เขาก็โอเคนะฮะแต่ว่าหยุดไม่ถึงปีอาการเริ่มกลับมา
อ๋อ
แล้วเมื่อว่าจะบินกลับมาเพื่อจะเอา supply ไปใช้อีก1 ปี
อืม
นะฮะแต่จากประสบการณ์ที่เขาพบว่ามันทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้น สิ่งที่เขาพยายามทำอยู่ตอนนี้ก็คือจะผลักดันผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเราให้เกิดขึ้นในอเมริกา
โอ้ยอ่า
เพราะในเร็วๆนี้เราก็จะมี APCO USA เกิดขึ้นนะครับ
อืม
นะ
แหม ต่อไปจะไม่ได้ยินอาจารย์พิเชษฐ์บรรยายแล้วนะฮะเพราะว่าจะต้องไปบรรยายภาษาอังกฤษ ที่อเมริกา <laughs> ทุกวันนี้แข็งแรงดี
แข็งแรงดีค่ะตอนนี้บีม สีเขียวได้แล้วนะคะอาจารย์
อ่า
ทานสีเขียวเช้าตื่นนอนขึ้นมาทานเลยแล้วก็ไปทานอีกทีก่อนนอนเป็น2 เม็ด
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ก็จะสลับไปสลับมากับสีชมพูนะคะ
ครับ
ค่ะก็ไม่ได้หยุด
ซึ่งเป็นสูตรที่ถูกต้องนะฮะอาจารย์
ค่ะ น้ำมังคุดบางทีก็ไม่ได้ทาน บางทีก็นึกอยากทานก็ถึงทานอันนี้ไม่ได้เป็นตัวหลัก
อืม อืม
แต่เป็นสีเขียวถ้าเรานอนดึกตื่นเช้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ครับ
นิดไม่ไหวเลย
อ่า
น็อกเลยแต่ทุกวันนี้สบายมากค่ะตื่นตีสี่ตีห้าได้
ครับ ก็เป็นหมอของตัวเองก็ถูกต้องแล้วครับแต่ไปกินสีเขียวอย่างเดียวตลอดเวลานะมันจะกลับมาเร็วมาก
อ่า
ค่ะ